นะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กตันนะครับ วิธีการทำก็เอาหน้านี้นะครับ เพื่อจะทำให้เป็น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการเรียนตะไบนะครับ ของเด็กช่าง มันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ไปเลย
เอาลงใส่
มาอยู่สิหมู
เท่ากันเนอะ
บ่ได้เข้าคำคอบ่ อันนี้เป็นเด็กช่าง ใครที่เรียนช่างยนต์ก็ทำตะไบนะครับ เทอมถ้าเขาเป็นปีแรกก็ได้ทำตะไบทุกๆ คนนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นนายช่างดีๆ ก็มันไม่ใช่ของง่ายนะครับ ทำตะไบให้ผ่านก่อน ทำงานตะไบ งานตะไบของเด็กช่างดีๆ อันนี้อยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีคาลิสานะครับ
มันยังเป็นฮอยอยู่ ສີມາຄັບ ສີມາ.
นี่ ถ้าเต็กมันก็ได้เลย ครับ นี่ก็มาทำการขูดตะไบนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นช่าง เราต้องรู้การทำตะไบไปก่อนนะครับ เทอมแรกก็ทำแบบนี้ มาดูครับ ตะไบนะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กตันนะครับ วิธีการทำก็เอาหน้านี้นะครับ เพื่อจะทำให้ แบบนิ่มๆ ใกล้ๆ ได้ เราจะวัดเอาตรงนี้ใช่นะ ชิดๆ เลยนี่ ได้ เราต้องเรานิดเดียว เดี๋ยวมันจะได้สี่เหลี่ยมนะ กินข้าง ข้างนี้ก็ยังไม่ได้นี่ ดู ข้างนี้ไม่ได้ ดูครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ยังนิดเดียว เอา